ไม่แน่ใจว่ารู้จักการฉีดฟิลเลอร์แบบอ่า modify butterfly technique หรือยังนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยมันจะมีการฉีดฟิลเลอร์แบบ butterfly technique นะครับ เป็นเทคนิคการอ่าฉีดฟิลเลอร์หลาย ๆ จุดนะครับ ก็คือบริเวณขมับนะครับ ขมับ ใต้ตา หน้าแก้ม แล้วก็ร่องแก้มนะครับ เป็นการฉีดนะครับ จุดละเล็กจุดจุดจุดละน้อยนะครับนะแต่ว่าได้ผลประมาณ สี่ จุดนะครับนะของหมอนี่หมอจะทำเป็นสูตร modify butterfly technique ก็คือใช้ยาประมาณสี่เออประมาณ สาม สามซีซีนะครับนะสามซีซีแล้วก็มาฉีดจุดละเล็กจุดละน้อยนะครับ ฉีดที่ได้ประมาณ สี่ จุดก็คือบริเวณขมับนะครับ บริเวณ ร่องใต้ตานะครับ บริเวณหน้าแก้ม แล้วก็บริเวณตรง ร่องแก้มนะครับ สังเกตดูนะ เวลาเป็น butterfly technique อ่ะอืมเนี่ยขมับอะส่วนมากยังไงก็ตอบอะครับ ก็มีจุดนี้เนาะจุดนี้ มีใต้ตาใช่ไหมฮะ ตรงนี้นะครับ ในรูปอาจจะไม่ค่อยเห็นนะแถวๆตรงนี้นะ แล้วก็จะเป็นหน้าแก้มใช่ไหมครับ แล้วก็บริเวณ ร่องแก้มตรงนี้นะครับ เนี่ยถ้าลากเส้นมันก็จะเป็นเส้นมาอย่างนี้ใช่ไหมครับเนาะแล้วก็จะเป็นติ่ง มาอย่างนี้เออพอมันเป็นสองข้างนะครับมาอย่างนี้อย่างนี้มันก็เป็นเหมือนปีกผีเสื้อนะครับนะจะใช้เป็นเข็มทู่นะครับ เพราะว่ามันจะปลอดภัยมากกว่านะ butterfly technique ของ modify butterfly technique ของหมอเนี่ยจะเป็นการใช้ฟิลเลอร์ทั้งหมด สามซีซีนะครับนะอืมสามซีซีนะครับ ตรงนี้ใช้ใช้เสริมกระดูกหน้าแก้มตรงนี้นะครับ แบ่งสองข้างเสริมกระดูกหน้าแก้มสองข้างนะครับ ตรงนี้นะอืมแก่แล้วกระดูกทรุดไงต้องใช้ตัวตัวแข็งน่ะเสริมกระดูกนะครับหนึ่งซีซีอันนี้หมื่นสองพันบาท อันนี้อีกตัวอ่อน Restylane นะครับ Restylane Vitalize เกลี่ยให้เรียบนะครับ บริเวณใต้ตาอีกหนึ่งซีซีนะครับนะ พอได้สองข้างแล้วใช่ไหมเกิดอะไรขึ้น เกิดหน้าแก้มยกมากขึ้น หน้ายกมากขึ้นนะครับ ใต้ตาหายไปเต็มมากขึ้นนะครับ แล้วก็ที่เหลือเหลืออีกหนึ่งซีซีนะครับ ใช้ตัว Belotero กล่องม่วงหรือว่า Belotero Volume นะครับ ตัวนี้ใช้ฉีดอะไรฉีดขมับตรงนี้นะครับ แบ่งครึ่งหลอดนะครับ ฉีดขมับข้างละ ศูนย์ จุด ศูนย์จุดสองห้า ซีซีนะครับ รวมสองข้างเป็น ศูนย์จุดห้า ซีซีบริเวณขมับนิดนึง แต่ขมับจะมันจะไม่ได้เต็มนะ เออ แต่มันจะดีขึ้นนะครับ ฉีดเฉพาะจุดที่สำคัญจริงๆนะครับ แล้วแบ่งอีกอีก ศูนย์จุดห้า นะครับ เป็น ศูนย์จุดสองห้า ศูนย์จุดสองห้า ใส่ร่องแก้มนิดหน่อยนะครับ หน้าก็จะสวยแบบใช้แค่สามซีซีแต่ว่าได้ทั้งหมด สี่ จุดนะครับ ประหยัดตังค์นะครับ อันนี้ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทนะครับ รวมทั้งหมดก็ สามหมื่น อ่า